เรื่องเพื่อนข้างบ้านสยองจากทางบ้าน หลายๆ คนบอกว่า การมีเพื่อนบ้านที่ดี เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เมื่อก่อนเราและพี่สาวก็เคยคิดเช่นนั้น แต่ตอนนี้เราคิดว่ามันก็อาจจะไม่จริงเสมอไป เรื่องของเรากับพี่สาวเริ่มจาก ตอนที่เราเริ่มหาซื้อบ้านตามชานเมือง เพราะคอนโดที่เรากับพี่สาวอยู่เริ่มจะคับแคบ เพราะข้าวของของเราสองคนเยอะมาก แล้วเราอยากให้มีที่พักสำหรับแม่ เวลาขึ้นมาหาหมอที่กรุงเทพด้วย เราจึงตระเวนหาบ้าน จนมีเซลล์ท่านหนึ่งแนะนำบ้านเดี่ยวมือสองทำเลดี ไม่ไกลจากในเมืองมาก พอเรากับพี่สาวไปดูก็ถูกใจมาก ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย ตัวบ้านเป็นบ้านชั้นเดียว เราดูบรรยากาศรอบๆ แล้วก็โอเค คนไม่พลุกพล่าน เนื่องจากอยู่เกือบท้ายซอย ถัดจากบ้านท้ายซอยมาหนึ่งหลัง หน้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกติดกับถนน เรากับพี่สาวจึงตัดสินใจซื้อบ้านหลังนี้ ในช่วงแรกที่รีโนเวทบ้านและขนย้ายของเพื่อเตรียมย้ายเข้าไปอยู่ เราก็มีโอกาสได้เจอกับคนทำความสะอาดบ้านของบ้านหลังหนึ่ง ที่อยู่ก่อนจะถึงบ้านเรา เธอเล่าว่าเจ้าของบ้านทำงานอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ นานๆทีจะกลับมาพักที่บ้าน โดยจ้างเธอให้มาทำความสะอาดบ้านให้เดือนละ2 ครั้งเท่านั้น ส่วนเพื่อนบ้านอีกหลัง เราไม่เคยเจอ ตอนนั้นเราคิดว่าคงออกไปทำงาน เพราะเราไปในตอนกลางวัน เริ่มจากวันแรกที่เรากับพี่สาวย้ายไปอยู่ ตอนประมาณ2 ทุ่ม เราได้ยินเสียงเพลงลูกกรุงจากบ้านหลังที่อยู่ถัดเราไป บ้านหลังสุดของซอย แต่เพลงก็ไม่ได้ดังจนถึงขั้นรบกวนเรากับพี่สาว เราได้ยินสักพักเสียงก็หายไป ในคืนถัดมา เราก็จะได้ยินเสียงเพลงในช่วงเวลาเดิมทุกๆวัน บางวันก็มีเสียงเหมือนคนรดน้ำต้นไม้ บางวันก็มีเสียงเหมือนคนทำครัว เราก็แปลกใจเล็กน้อย ทำไมไม่ทำกลางวัน เพราะตอนกลางวันเราไม่เคยเห็นคนออกจากบ้านนี้เลย จนคืนวันหนึ่ง พี่สาวเราไปต่างจังหวัด และเราไปงานเลี้ยงบริษัทกลับดึกประมาณตี 1ช่วงที่เราลงจากรถเพื่อมาเปิดประตู เราก็ต้องตกใจ เมื่อเงยหน้าขึ้นมาเห็นคุณยายแก่ๆ ยืนยิ้มให้ แล้วพูดทักทายเรา วันนี้กลับดึกจัง เราก็ยิ้มตอบ แต่ยังงงๆว่าคุณยายคนนี้เป็นใคร เราจึงตอบไปว่า ค่ะ แล้วคุณยายแกก็บอกว่าแกอยู่บ้านติดกับเรา แล้วชี้ไปทางบ้านหลังสุดซอย เราก็บอกอ๋อค่ะ คุณยายนอนดึกจังเลยค่ะ แล้วมาเดินทำอะไรแถวนี้คะ เราก็ถามไปตามประสา คุณยายแกก็บอกว่าแกนอนดึกเป็นประจำ แกมาเดินดูเผื่อมีพวกขโมยขโมน และเห็นว่าบ้านเรายังไม่มีใครกลับมา เลยเดินเดินมาช่วยดู เราก็ยิ้มแห้งๆ แล้วก็บอกขอบคุณ แล้วก็ขอตัวเข้าบ้าน แต่ก็อดนึกไม่ได้ว่าแกรู้ได้ไงว่าเรายังไม่กลับบ้าน หรือแกเห็นรถไม่อยู่ เมื่อคิดอย่างนั้น เราก็ไม่ได้ติดใจอะไร จึงอาบน้ำเข้านอน พอเช้าของอีกวันซึ่งเป็นวันหยุด เราเดินออกมาหน้าบ้าน และมองเข้าไปในบ้านเราก็ไม่เห็นใครในบ้าน ผ่านไปประมาณเดือนกว่าๆเราก็ยังได้ยินเสียงเพลงช่วง2 ทุ่มทุกวัน แต่นานๆครั้งจะเห็นคุณยายออกมานั่งเก้าอี้โยกหน้าบ้าน แต่เราจะเห็นคุณยายเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น เราจึงถามพี่สาวว่า เคยเจอคุณยายบ้างไหม พี่สาวเราเล่าว่าเคย และคุยกันประจำ แกชอบมาเดินเล่นหน้าบ้าน แต่บางทีก็เลยมาหน้าบ้านเรา แกบอกว่าตอนกลางคืนนอนไม่หลับ ต้องออกมาเดิน เหมือนคนแก่ขี้กังวล กลัวโน้นนี้นั้นอะมัง พี่สาวเราว่าแบบนั้น พี่สาวเรายังบอกว่า คุณยายแกอยู่กับคุณตาสองคนในบ้าน นานๆทีลูกหลานแกจะมาเยี่ยมและซื้อของกินมาให้ คุณยายแกเป็นคนน่ารักมาก อัธยาศัยดี แกบอกกับพี่สาวเราว่า บางทีแกก็เหงา อยู่กับคุณตาสองคน คุณตาก็ป่วยไม่ยอมออกจากบ้าน เพื่อนบ้านก็ไม่ค่อยมีใครรู้จัก เพราะย้ายบ้านกันบ่อยมาก และคุณยายยังบอกพี่สาวเราอีกว่า ตอน2 ทุ่มแกเปิดเพลงรบกวนหรือเปล่า ถ้ารบกวนบอกแกได้นะ เรากับพี่สาวยังคุยกันว่า โชคดีที่เรามีเพื่อนบ้านดี เพราะแกไม่เคยมารบกวน หรือทำอะไรให้เราไม่สบายใจเลย จนมีอยู่วันหนึ่ง เป็นวันที่ทำให้เรากับพี่สาวเราถึงกับเข่าทรุด เมื่อเราได้มีโอกาสเจอลูกชายของคุณยาย ลูกชายของคุณยายทักเราขณะที่เรากำลังเดินอยู่หน้าบ้าน สวัสดีครับ เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เหรอครับ เราก็ตอบกลับและทักทายไปตามมารยาท แล้วถามว่ามาเยี่ยมคุณยายเหรอคะ ลูกชายของคุณยายทำหน้างงๆเหมือนแปลกใจ แล้วถามกลับมาว่า รู้จักคุณแม่ผมด้วยเหรอครับ เราก็ตอบไป ค่ะ เคยเจอแกออกมาเดินหน้าบ้านกลางคืนบ่อยๆ ค่ะ ลูกชายคุณยายทำหน้าถอดสี แล้วบอกกับเราว่า คุณพ่อและคุณแม่ผมเสียไปเกือบปีแล้วนะครับ คราวนี้กลับเป็นเราที่ใจเต้นแรง รู้สึกชากับคำตอบที่ได้รับ หลังจากที่เราตั้งสติได้ เราก็เรียกพี่สาวมานั่งคุยกับลูกชายของคุณยาย ลูกชายของคุณยายเล่าว่า คุณยายกับคุณตาแกเสียที่บ้านหลังนี้ คุณตาแกเสียก่อน เหมือนแกนอนหลับแล้วไม่ตื่นอีกเลย ส่วนคุณยายแกก็เสียใจ ตรอมใจ ตอนที่แกเจ็บใกล้จะเสีย แกดื้อมากไม่ยอมไปนอนที่โรงพยาบาล แกบอกว่าแกจะอยู่กับคุณตาที่บ้านหลังนี้ จนแกสิ้นใจที่บ้านหลังนี้ และเก็บอัฐิของทั้งสองไว้ในบ้าน ส่วนลูกชายแกก็ย้ายไปอยู่บ้านเมียที่ต่างจังหวัด จึงไม่ค่อยได้กลับมาดูแลบ้าน หลังจากที่เรากับพี่สาวรับรู้เรื่องของคุณยายและคุณตา ก็ทำให้นอนไม่หลับ รู้สึกกลัวไม่กล้าที่จะออกไปนอนบ้านในเวลากลางคืน จนในที่สุด เราและพี่สาวก็ทนกับความกลัวนั้นไม่ได้ ต้องประกาศขายบ้านและย้ายกลับไปอยู่คอนโดชั่วคราว จนกว่าเราจะหาซื้อบ้านใหม่ได้ เรื่องนี้มันทำให้เรากับพี่สาวเรารู้ว่า บางครั้งเพื่อนบ้านดีก็อาจจะทำให้เราต้องย้ายบ้านหนีได้เหมือนกัน ถ้าเพื่อนบ้านนั้นไม่ใช่คน